ที่บอกโตแค่ 0.25 ในปี 67 สภาพัฒน์เป็นคนประเมินไม่ใช่ผมประเมินเอง เพราะฉะนั้นสมมุติว่าดิจิทัลวอลเล็ตได้ทำจริง เศรษฐกิจก็จะโตแค่ 2.5 บวก 0.25 เต็มที่ก็ 2.75 นี่ก็คือสิ่งที่ทำไมผมถึงกราบเรียนว่างบปี 67 ก็คืองบเป็ดง่อย และมันก็ไม่ผิดนะครับ มาถึงงบปี 68 ฉบับที่กำลังพิจารณาอยู่ในสภา ฉบับนี้เป็นฉบับที่2ของรัฐบาลชุดนี้ อันนี้อีเหนาทำเอง 100% เลยครับ ไม่ได้มีฐานรากมาจากรัฐบาลที่แล้วแต่อย่างใด แต่ข้อน่าสังเกตก็คือใส่ดิจิตอลวอลเล็ตโดยสารมาด้วยในงบกลาง 152,700 ล้านบาท โดยงบ 68 นี้ตั้งเงินรวมไว้ทั้งสิ้น 3.75 ล้านล้าน เพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้ว 7.8% ผมไปพลิกดูหลายรอบ ภาพรวมขออภัยนะครับ ทั้งขี้ฮกทั้งขี้เหร่เลยครับทำไมผมกราบเรียนอย่างนั้น ที่บอกว่าขี้หกเพราะว่าถ้าท่านประธานติดตามการอภิปรายงบประมาณปี 67 ปีที่แล้ว ท่านนายกให้สัญญาไว้กลางสภา ตอนพิจารณาวาระหนึ่ง ว่าถัดไปท่านจะทำ4เพิ่ม1ลด ท่านประธานจำได้ใช่ไหมครับ พอมาเปิดตัวเลขลึกลงไปในรายละเอียด กลายเป็นละครคนละซีรีส์เลยครับ ขออภัยครับ เหมือนเห็นสภาเป็นศาลาโกหก เพราะมันไม่ได้เป็นไปตามนั้น และถ้าดูลึกลงไปยิ่งกว่านั้นอีก รายละเอียดก็ไม่ได้งดงามอย่างที่ท่านนายกได้อภิปรายต่อสภาเมื่อเช้า ที่นำเสนอมาทั้งหมด เพราะกลับพบความขี้เหร่ซุกซ่อนอยู่มากมายครับ ผมถึงบอกมาตลอดว่าสุดท้ายจนวันนี้ดิจิตอลวอลเล็ตอนาคตยังเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย ที่รัฐบาลบอกแจกแน่ 1 ตุลา 67 เป็นต้นไป ที่พูดมาข้างต้น ก็เพื่อที่จะกราบเรียนเป็นเหตุผลให้ท่านประธานได้เห็นครับ ว่างบ68มันเหมือนงบเป็ดขี้เหร่ เพราะทั้ง หลอกสภาทั้งทำสัดส่วนรายได้สุทธิน้อยกว่าเดิมทั้งทำงบขาดดุลมากสุดในประวัติศาสตร์ทั้งจะกู้มากขึ้นตลอดอายุรัฐบาลทั้งวาดฝัน GDP ฟองสบู่ทั้งลักไก่งบกู้มาแจกขอเงินเป็นแสนล้านทั้งที่ยังไม่ถามกฤษฎีกาสักคำว่าทำได้หรือไม่ ที่สำคัญไม่แพ้อันนี้ก็คือว่า รัฐบาล2ปีจะใช้เงินงบประมาณ673.48 ล้านล้านกำลังขอ 3.75 ล้านล้านรวมแล้ว เกือบประมาณ 67 ล้านล้าน ผลงาน มันไม่ประทับใจจอร์จเลยครับ ผลสัมฤทธิ์ของงานที่ปรากฏออกมา มันสวนทางกับตัวเลขงบประมาณที่ขอไป ทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคม สองเรื่องนายกสองคน ผมยังจะต้องพูดเพราะมันยังคุกคามตามหลอนด้อยค่านายกรัฐมนตรีอยู่ จนกระทั่งถึงวันนี้ แล้วมันลามไปจนกระทั่งถึงการเมืองระหว่างประเทศ ที่กระทบมหาศาลกับประเทศ นายกเองก็ไม่กล้าทำอะไร เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ รัฐบาลต้องตระหนัก รัฐนาวาไทยวันนี้ ถ้าเป็นรถยนต์ มันก็เหมือนกับ รถยนต์แบบหนึ่งพวงมาลัยสองคนขับ ที่น่าหวาดเสียวที่สุดก็คือ แม้จะนั่งเก้าอี้คนละตัว แต่ปรากฏว่าจับพวงมาลัยอันเดียวพร้อมกันสองคน มันน่าหวาดเสียวสำหรับคนไทยและประเทศไทยไหมครับ
และผมก็เห็นด้วยครับจากท่านจุรินทร์ครับ ก็ที่มาเปรียบเปรยครับว่างบปี67นั้นเหมือน เป็ดง่อยครับ แต่ท่านอาจจะลืมไปครับ ว่าเป็ดง่อยของท่านจุรินทร์เนี่ยครับ เกิดและเติบโต ในรัฐบาลที่แล้วครับ เพียงแต่วันนี้รัฐบาลโดยการนำของท่านเศรษฐา พยายามจะจัดงบปี68ครับ เพื่อจะรักษาเป็ดง่อยตัวนี้ให้ลุกขึ้นเดินได้ และไม่ใช่เป็ดขี้เหร่แล้วครับถ้าเศรษฐกิจดีครับมีเงินเหลือเฟือไม่ต้องห่วงครับศัลยกรรมบ้านเราทำเก่งครับ เป็ดขี้เหร่ของท่านจะไม่เป็นเป็ดขี้เหร่อีกต่อไปครับ